และสำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับต้องบอกว่าสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้นะครับอย่างสาวเปาเปาวลีพรพิมลนะครับกับการ comeback กลับมาในเพลงพ่อเนื้อทองนั้น เรียกว่ากระแสดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะไปออกคอนเสิร์ตไหนเนี่ยหลายๆ คนนั้นร้องตามกันได้แบบแทบทุกท่อนเลยทีเดียวฮะอ่ะซึ่งเธอเปิดใจว่าปลื้มใจอย่างมากครับ โดยสาวเปาบอกว่าตอนนี้นะฮะสำหรับเพลงพ่อเนื้อทองนั้นนะครับ 20 ล้านวิวเข้าไปแล้ว ดีใจมากที่เพลงนี้เนี่ยติดหูทุกคน คือไปที่ไหนก็มีคนร้องเพลงนี้ได้ทุกคนเลย เปาดีใจมาก ขอบคุณสำหรับการต้อนรับการกลับมาของเปาเป็นอย่างดี เพราะเปานั้นไม่ได้ออกเพลงนานถึง 3 ปีเลยทีเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เปา และก็เพลงพ่อเนื้อทองนี้มากๆ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ สำหรับพ่อเนื้อทองคนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจากลากันไปวันนี้เนี่ยขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ส่งไม้ต่อกับพ่อเนื้อทองที่อยู่ในสตูครับ